ในท่ามกลางการสูญเสียเพราะการจากพราก เราสามารถเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นความสุขได้ เพราะบุญที่เราได้บริจาคอวัยวะของคนที่เรารัก เพื่อการปลูกถ่ายต่อชีวิตใหม่ให้กับคนที่ต้องการและจำเป็น ได้ดำรงชีวิตต่อไปอย่างน่าอัศจรรย์ คุณแม่จึงขออนุโมทนาต่อการบริจาคทานที่มีอานิสงส์มากกว่าทานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะบุคคลที่ได้อวัยวะจากคนที่เรารักจะยังทำกุศลเพื่อส่งต่อไปให้คนที่เรารักเสมอค่ะ สิ่งที่รักตายจากแต่ความสุขที่ได้รักยังอยู่ค่ะ